สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเนาะทางผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาเทอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีออกมาจากบ้านอ่าน้องสมโอพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยสิเข้ามาหาทางอ่าลุงน้อยกับป้ามุเพิ่นพี่น้องเอ้ยตอนแลงๆโดยก็เลยสิเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่พี่น้องพุ่นน่ะเนาะอ่าสงสัยเวียกประจำเลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยรดผักรดมีแล้วพี่ทางลุงน้อยก็ได้อ่าโธ่ มื้อนี้ช่วยกันได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีจักหน่อยเด้อ
เออสบายดี
โด ยอ่ะไปเข้าในพุ่นแหละรดผักติอาชีพประจำวันพี่น้องเอ้ยเนาะก็นี่แหละประมาณนี้แหละเอ้านี่ทางป้าเพิ่นก็ได้นี่สบายดีป้า
สบายดี
โดยสบายดีเอ้าถุงบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้เลย
ได้
ได้บ่พอดีแล้วเฮาว่านี่
พอดี
คันมันใหญ่มันสิใหญ่โพดเนาะ
เออ
อ่าเพิ่นสิกลต้นหมากอ่าเฮ็ดหมากหยังเพิ่นนั่นแหละพี่น้องไปปลูกพุ่นเตรียมอ่าไปพุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิย้ายที่เด้เด้ทางป้าหมูเพิ่นกับลุงน้อยมาใช่ลุงน้อยคือบ่เห็นเจ้าอะฮะ
ไปนั่นเลยไปยึดเกิบเลย
อ๋อหยิบเกิบเกิบนำเจ้านะ
แม่นน่ะ
เออ <laughs> หยิบเกิบ <laughs> โดยพี่น้องจำพ่อจะมาบ่เห็นแล้วเขามาเทื่อนึงแล้วเด้แต่ว่าบ่เห็นเห็นแต่ป้าก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนั่นแหละเหี่ยวบ่แล้วผักเพิ่นก็ได้เหี่ยวเสาบ่แล้วพี่น้องมันแดดนี่นี่นี่เนาะแดดร้อนอ้าวพี่น้องก็เลยสิกลเพิ่นแหละไปปลูกที่ใหม่ว่าซั่นนี่แล้วก็สิเอาหมดนี่พี่น้องเนาะต้นมะเขือทางป้าเพิ่นว่าสิอ่าบ่ได้เอาไปเพราะว่ามันเกิดเพลี้ยเกิดอิหยังแล้วโดยอ่าพอดีเลยหาถุงนะถุงถุงโลบ่เพิ่นเอิ้นนี่นะ
เออข้างนอก
อืมพอดีโลหนึ่งเพิ่นเพิ่นอันนี้พี่น้องอันนี้บ่ได้เอาบ่ป้าตัวเขียวนี่
เอ้าคือกัน
บ่มันสิยังอยู่บ่
ยังคันมัน
เฮาเบิ่งคือมันคอเตยสะละแง่งอยู่แท้
เออคันมันอยู่ในห่มนะมันก็บ่เป็นหยัง
เออเฮาออกมาแต่พุ่นคือได้ยินสาวโมว่าเจ้าไปกับลุงน้อยบ่
เออ
ไปดินใหม่นะ
ไปดินใหม่แล้ว
บางค่ำนี่นะ
ไปบักขวาง
<laughs> บ่ เฮาโลดแล่นมาหาเอ้าวะคือบ่เห็นวะ
ไปเบิ่ง
เออไปเบิ่งแล้วก็มา
โดย
เออ
ไปเบิ่งเพิ่นกลัวมัน
ก็เรียกว่าสาวโมเว้าตัวนะ
เออ
แม่นอีหลีเนาะเพิ่นว่าเห็นนั่นลุงน้อยกับป้าโมขี่รถซ้อนกันมาว่าซั่นไผสิเบิ่งเรือนถ่าเจ้า
แม่ หาคุณลุงวัง
เออฟังลุงหวังลุงหวังมาติ
โดย
อืมเป็นจั่งใดบัดนี้ไปเบิ่งแล้ว
ไปเบิ่งกะโย
<laughs>
มันก็กว้างก็กว้างเนาะ
ก็กว้างขวางคักอยู่บ่
พออยู่ โดย
เออ
ค่ะ
ครั้งที่สองจะไปบ่
ฮะ
ครั้งที่สองบ่จะไปนะ
ครั้งที่สอง
ที่สองอืมไปเบิ่งก็คักแล้วบัดเนาะ
โดย
เห็นแล้วก็ฮ้วยพี่น้องเอ้ยอ้อมตะนางหยังเรียบร้อยเลยเอ้ามัดดีๆเด้อป้าเอ้ยอย่าให้มันนั่นเด้มันเหี่ยวแล้วเด้นี่ทมเขารดเหงามันน่ะงามซ้ำพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นดอกเลยเนาะ
มันเป็นดอก
มัดได้ไหม
บ่พร้าวเด้อ
ดินใส่ก่อนบ่
เอากินใส่
เออ
ต้มลายจ้ะ
ให้มันตาย
ให้มันตาย
อืมไปปลูกไปปลูกมื้ออื่นนี่บ่
ปลูกมื้ออื่นนี่แหละ
เอออันเจ้าสิปลูกตอนไหนตอนเช้าบ่หรือตอนแลงบ่
มันตอนแรกเลย
มันต้องตอนแลงนะมันแดดมันอันนั้น
มันแดดแห้ง
เพอมันจะติดเลยเด้ตอนประมาณจักห้าโมงบ่ประมาณนี้แดดมันลงแล้วนะสี่โมงห้าโมงแดดมันลงพี่น้องคันซั้นไปปลูกตอนเช้านี่ตื่นเช้ามานี่ฮ้วยเหี่ยวเลย
เหี่ยวแล้วปลูกตอนเช้า
โดยอ่ามัดเลยใส่อันรถซาเล้งเอ้ยรถเข็นไปเลยหลายแต่บ่เบี้ยงเพชรเจ้านี่เท่านี้บ่เท่าบริเวณนี้
ก็เด้แถวนั้นเด้บักหลายๆนะเด้
เอ อบ่
นั่นเด้
ตัวอันจักคนมาพุ่นก็สิเอาไปบ่นะ
อันใด
ตัวเป็นหมากนั่น
เป็นหมาซักข้างเบิ่ง
พังไว้แถวนั้นนี่แหละ
ไว้นะ
เอาแต่หมากมันก็พอมันเฒ่าเลย
มันเผาแล้วบ่กลนดอก
แม่น เบี้ยวพริกนี่หว่านแป๊บเดียวก็นั่นแหละเนาะ
เนาะ
สบายเนาะอืมเอาดินใส่แล้วก็มัดบาดเออมันมีมดขึ้นเนาะจั่งพ้อจั่งเป็นเพลี้ยเนาะมันงามบ่
มันหมดขึ้น
มันงามเนาะ
หมด หมดจับ
จั่งพอพี่น้องเอ้ยมันดำอืม
ไปแล้วก็หดแล้วก็ชุ่ม
แม่นๆบ่ได้หยอดน้ำใส่บ่
ชียอดนั่นแหละ
อืมหยอดพอมันชุ่มมันก็บ่ได้ลงเนาะป้าเนาะเรารดน่ะเนาะได้แต่เท่านี้เนาะน่ะ
มันบ่ได้ลงเลย
แม่น
บ่ได้ลงจากดิ
ดินมันแข็งบ่มันเป็นจั่งใด
ดินแข็ง
เออ
ดินบ่
ดินมันแข็งมันก็เลยบ่นั่น
ได้หดใหม่อีกแล้วนี่
อันนี้อันใด
ได้หดใหม่อีกแล้วบ่
อืม
มันดินบ่น่ะมันบ่เปียกจะดิ
โดย คือแต่ทางเทิงซื่อติ
คือแต่ทางเทิง
อืมต้องระวังเบิ่งพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อลุงเด้อ เคยได้ยินข่าวว่าแบ้ตายบ่
ตายมันถึกแดด
เออถึกแดด
มันคือปลาถึกแดด
บ่ <laughs> แบ้ถึกแดดตายพี่น้องเอ้ย
มันอยู่แต่ทางเทิงทางหลุมมันบ่มีน้ำก็บ่ได้
อืม
มันอยู่หมด
เหี่ยวแล้วตัวนี้เนาะ แต่พอหาจังว่ามันเหี่ยวเหี่ยวเนาะ มันเป็นแบบนี้
เหี่ยว
อันเดะ ทางหลุมบ่ได้ซุ่มเลย เปิดตรงเอาอืม
ทางหลุมบ่มีจักดีนะ
โดย ใครจะเอาไปปลูกอยู่พุ่นดินซุ่มบัดนี้
เออหดตลอด
แม่น ดินมันอ่อนดินมันอันนั้นพี่น้องเอ้ยดินดงคือสิงามอยู่ ปลูกแป๊บเดียวก็งามแหละ
เอาไปปลูกเนาะ
แม่นคนไป แล้วสิไปป้าเจ้าได้ได้บาดนี่เด้อ
คนไป เที่ยวไปบาดเดียวก็บ่ได้
<laughs>
ปลูกแล้วมือปลูกมือเหี่ยวเลย
โดย คอยทยอยไปปลูกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ผัด มันหุบแล้วมันอันนั้น
จักได้หุบอัน
แม่น
พี่ช่างพี่อะ
เราต้องคอยเอาไปทีละเล็กทีละน้อยตัวใดเราเอาไปก่อนได้ก็
ไปทีละน้อย
พวกพืชพวกพันธุ์นี่
มันบ่ชุมจักดีทางลง
โดย
นะ
มาอยู่นี่จักจักเดือนแล้วบ่ป้าจื่อได้อยู่บ่เจ้า
เดือนสอง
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 อืม เดือนสองเดือนนี้เดือนเดือนหยังเดือนนี้เดือนห้าบ่
เดือนสี่เดือนห้าเดือนห้า
เดือนสี่ เออ อยู่นี่ประมาณอ่า
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนเนาะไวเนาะ
ไว้อันนี้ ข้าวเดียว
<laughs> หากะมาอันตั้งเรือนนี่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเดียวก็ปีหนึ่งแหละ
แม่นสี่ห้าเดือนเลย ไวอีหลี
เออ
คนก็เฒ่าไวแล้วแบบนี้
เออก็เท่าแล้ว
<laughs> ตามกาลเวลาเนาะ
คนก็เท่า เออ
ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย ไวปานขี้ตั๋ว หากันย้ายมานี่เพิ่นว่าอันนั้นเลย
บ่ได้เด้อบ่หดน้ำบ่ได้
อืม รดน้ำให้มันดีมันจั่งอันนั้นจั่งชื่น
บ่หดน้ำ
ผักอันนี้เราก็หลายเด้อพี่น้องเราปลูกนำริมรั้วนี่ เอามาใส่เก็บพวกแกงเห็ดเนาะแกงเห็ดแกงปลานะ จะดับคาว อืมทางป้าเพิ่นอ่า ฮู้ยังป้าอันเลิกแท้นี่บ่ ฮู้ยังนี่นะ ฮู้ยังอันนี้ นี่อันใด บ่ออกแล้ว เออ หูบึ้งพี่น้องนี่เด้ นี่ เจ้าเห็นโตมันบ่
เห็นนั่นแหละ
เออสิใหญ่เนาะ
มันขึ้นมา
นี่
อืม
เฮ้ยมันออกแล้วบ่นี่นะ
บ่นะ
เออยังอยู่ได้น่ะมันเกาะนี่เฮานี่
น้อง ไปก็อืม
นี่พี่น้อง อุ้ย ตกใจไปเลย อืม รูบึ้งหรือว่าอ่าแมงมุมใหญ่นั่นแหละ บ่ฮู้ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังพี่น้องเนาะ อืม คนไทยเอิ้นว่าแมงป่องบ่
แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
มันปอง
บ่แม่นแมงป่องเว้าไปซื่อ แมงป่องคือแมงเม่าอั่น
เออ
แมงมุมใหญ่แหละ โอ้
เหี่ยวหมดเลย
อืม นี่ สามถุงแล้วพี่น้อง นี่ สิพาเลาะเบิ่งรอบๆพี่น้องเนาะผักเราว่าหลายส่ำใด นี่ ต้นมะเขือ เดี๋ยวบ่ที่สิขออ่ามะเขือนำเลาพี่น้อง ปิดกินอยู่บ่น้องน้อยมะเขือนี่
ปิดเอาแม่อยู่เลยเขาปิดในบ้านนี่
เออเฮาสิเอาเด้อ
เอาแล้วแม่ปิดให้เจ้าไล่ให้ผู้นี้ให้เช่า
ปิดเอาก่อน เออเฮาเฮาเฮาบ่ได้มา
นั่นเช่าอันนี้ป้าจะไว้เฮ็ดแน่ตัวนี้เด้อ
เออบัดนี้เอาได้บ่บัดนี้
ได้เอารถเอารถอืมอันนี้เฮ็ด
เออ หาถุงมาให้ฮะแหน่ถุงอันเราซื้อมาให้เมื่อกี้นี่
ปิดแล้วเช่านี่มันเหี่ยวแล้วให้เขาลงเขา
เออในใดเจ้าก็บ่ได้เอาไปเด้อเนาะ มันอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เราว่าบ่ได้เอาไปพวกต้นมะเขือมะเข่งมัน สิปล่อยไว้เอานี้เลยเพราะว่า อ่ามันเกิดแม่นะพี่น้องเอ้ย นี่มันก็เลยบ่งาม สิแหละ บางทีก็เลยสั่งมากิน นี่ ก็หลายอยู่เลยเนาะ
ปิดบ้านนี่
บ่
ถ้าเจ้าก็มาเพื่อไว้อยู่
อืม คือบอกถุงน้อยฮะเอามาให้ถุงใหญ่ฮะ
บ่เห็นนะอันนี้ก็นั่นมันบ่มีนี่อ่ะ
อืม
เมื่อป่นใส่ปลาน่ะนี่ทำไมดูเอาพูดอันนี้เฮ็ดแน่
เออ ฮะ โดย
เอาลูก
เดี๋ยวสิเลือกเอาตัวหมักน้อยๆมันดอก
บ้านนี่แปดเก้าหน่วยพู
อืม
พอดีมันเหี่ยวแล้วให้เขาลงต่อ
โดย อึบ อ่าโตพี่น้อยเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันเหี่ยวเลย อืม เราบ่ได้กินพี่น้อยเนาะ อืม
ปิดหน้าจบบ้านแล้วก็
โดย
คุณตู้เอา
ลายอยู่พี่น้อยเนาะ ลูกยังไงเลย อึบ
อ้าวเป็นไร
อ่ะอ่ะใส่ฮะ ไปเก็บตัวนี้ต่ออีก
เอาถูเอารถ แกงใส่ให้ปดแกงใส่กบใส่ปลาแซ่บเลย
หักเอาแล้วก็ได้หรอวะนี่
แล้วแต่เจ้าเอาเลยนะ แล้วก็เอาเลย
ลาย
นั่นมุทิมาคออยู่ดิก็ให้เขาเขาจะ
หักเดี๋ยวปลูกกับบัวไม้แล้วมันลายเลย
ขายผักอีตู่ปีนี้ได้สิบห้าพันกีบ
เจ้าไหน
แม่นผักละลายอยู่ตรงไม้ได้สี่สิบตรงไม้
เออ อืม มันบ่เป็นราคาเนาะ ดอกไม้
บ่ได้บ่ได้เลย
โดย
ปลูกไปซื่อๆนี่แหละ
ปลูกพอไว้กินเนาะ อืม
หายก็ดี บ่ได้นะหาย
บ่ตาบ้านเจ้าเนาะบ่ตา
แม่นแม่น
อืม
หากรู้บ่
แล้วก็ฮู้แล้วเราอยู่กับโคกโลก
<laughs> เออ อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ดินก็แข็งแข็งโอ้ย
<laughs> อืม พอแหละพี่น้องนี่ก็ได้ได้หลายแล้ว อืม โอ้หนละบาทเนาะ
อ่อนเลย
ตั้งมือก่อน อืม อ้าวของบวบก็มีบ่เนี่ย ของฝากพี่น้อย อ่าถ้าหลายต้นเติบ
พอได้กินอยู่ดอก
แม่น นั่นแหละพี่น้อย เป็นซานบ้านซองแล้วก็ได้ สิได้ย้ายแล้วพี่น้อยเนาะอีกบ่โดน รอๆไปอีกนิดนึงพี่น้อยก็ได้ย้ายที่ย้ายทางแหละบัดนี้ ก็เลยไปอยู่โพนซิมอะไรเนาะ พักนี่ก็เต็มอยู่ ผักโขมพี่น้อง อือฮึ แก่แล้วบ่เนาะ มันแก่แล้วพี่น้อย จนค่ำเลย นี่เอาลุงน้อย เอ้าพี่น้อยเนาะ บางทีก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้อยค่ำมืดตื่นตาเลย เดี๋ยวสิไปนุ่งเห็นเรื่องอีก โดย ป้าเมื่อป้าเด้อมันเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายด
โดยสบายดีเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาใหม่เด้อ
ี โดย
โดยบื้นแหละพี่น้องเอ้ยสิมา เอ้าพี่น้องเนาะก่อนอื่นขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ประเทศขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเมื่อป้าลงหน่อยเด้อ
โอ้
เด้อ